ตามมาเลย
Let's go.
ว้าว มันเหมือนบ้านเรือนเลย อันนี้บ้านแพะ บ้านแพะ เนี่ยตัวผู้
ตัวผู้
เอ้าทำไมมันท้อง
ท้องเหรอไม่ได้ท้อง
แต่ไอ้ตู่จำ มันไปทำกับตัวไหนก็ไม่รู้ท้อง
ท้องเหรอ
ทำกับตัวไหนท้อง
หืม
มันไป
มันนึกว่าเพื่อนหรือเปล่า
ทำตัวไหนท้องก็ไม่รู้
ทำไมมองหน้าหนูอย่างนั้น
ไม่ใช่เอาไปทำตัวเมีย
หืม เหรอ
ทำไมแพะมองหน้าหนูนะ ตู่กินข้าวยังเดี๋ยวเอาหญ้ามาให้
ตู่มองเหมือนโกรธ
อืม
กันทุกคน
รถเทรลเลอร์นับดูมีกี่ล้อ
นี่กี่ล้อ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ว้า
10 ล้อเหรอ
ว 10ขึ้นได้ขึ้นไปถ่ายได้ไหมพ่อ
ได้
ไม่ได้ขึ้นแล้วไม่ได้ขึ้นแล้วไม่ได้ขึ้นแล้ว
ปีน ได้ไหม อ่า
กลัว ร้อนอ่ะพ่อ
ขึ้นได้หรือเปล่า
ขาสั่นไม่ได้ขึ้นมาเลยพ่อ
อ่ะ
ไม่ได้ขึ้นมาขาสั่น
ระวังตกนะ
ว้าว ลงทุนมาก ลงทุนขึ้นมาก พี่ขอทีมขึ้นไปหนูเสียว
เออขึ้นได้แล้ว พอใส่ขึ้นได้ไหมนะ
ทุกคนเราขึ้นมาแล้วทุกคนเราขึ้นมาถ่ายวันนี้สวยมาก รถแมคโครไง รถเทรลเลอร์ อันนี้เราอยู่บนรถเทรลเลอร์กันแล้วสวยมากวิว ว้าว
คนขับหรือเปล่าดูดิ
ไม่มี
ดูดีๆนะเพื่อมีคนขับอยู่ข้างในนะ รู้หรือเปล่าเนี่ย
ผี
ไม่มีหรอก
ไม่มีพี่ทีม มันจะกระโดดดู โอ้สูง
ถูกไหมอ่ะ
สูง
ลงที่เดิมลงทางเดิม
สูง เฮ้ยอย่าพี่ทีมได้
ลงได้ไง
Wow!
เขาใส่ลง
นี่ รอบหมดแล้ว
ดูกันนะ อ๋อ ล้มไปแล้วอ่ะ เออ ทับทิมล้มไปแล้ว ทับทิมบาดเจ็บซะแล้ว เออต้องเดินระวังระวังลูก
เจ็บลายหนึ่ง
ไป โอ้โห
หัวเข่า
เหรอ ไปนู้นต่อ ไปรถ
ได้แผลมาหนึ่งรายแล้วไปตรงไหนต่อ ทุกคน
ไปดูดิหมวนอะไรนะ ลองไปดูดิหมวนอะไร
เป็นม้วนพ่อ
หมวน ที่เขาทำนี้ไง ใยแก้วไว้ทำผับไง ที่เป็นม้วนที่เขาผนังกั้น เก็บเสียงหรือเปล่าที่เขาทำผับอ่ะ ใช่หรือเปล่า ทับทิมก็ได้แผลแล้ว
Oh.
ต้องเดินระวังนะมันนั่น
ก็ปิดพลาสเตอร์
ปิดพลาสเตอร์
ใช่
ต้องล้างด้วยน้ำเลยน้ำสบู่
ไม่ใช่น้ำเอาน้ำเกลือมีไหม
น้ำเกลือโอเค
น้ำเกลือไหม
น้ำเกลือมีลองต้องไปดูมันจะได้ไงได้สะอาดไง
ใช่
ล้างด้วยน้ำเกลือจะได้สะอาดดูแผล
ดูแผล
เนี่ยอย่าเอามือไปจับนะ
Oh my god.
น่ากลัว
เดี๋ยวก็หายเดี๋ยวก็หาย
พี่นาทีไม่ดูอะไรเลย
ต้องเดินระวัง
ไปล้างในห้องน้ำได้ไหม เอา พี่พิมเอากับมือ ชุบเอา
สบู่ นั่นแหละพอน้ำสบู่ก่อนเดี๋ยวก็หักแล้วก็ล้างน้ำสะอาดไป โอเค ล้างในน้ำสะอาดไปเลย
พ่อแต่มีแผลติดด้วยนะ มีแผลติดสำลีด้วย
นี่อะไรไอโอดีนเหรอ
ไอโอดีน
ใส่แผลสดได้ไหม
ใช่
ไม่
ไม่อยากหวังเดียวเด ไอโอดีนนิดเดียวโดนไม่ต้องเอาโดนเอารอบๆพอ
ชุบชุบชุบ ชุบชุบเบาๆโอเค
เมื่อยขา
ปิดกลางๆแล้วก็ลูบสองข้างนั่นแหละลูบสองข้างมันแน่นๆแล้วอย่ามือไปจับปากแผลแล้วปล่อยไว้เลย
Oh, yes?
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว ได้แผลจนได้นะ
ได้แผลจนได้
เก็บใส่กล่อง
ไม่เดินดีไอโอดีน
อืม